สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มทองเกษตรพิทักษ์โลกครับพามาดูแปลงนาข้าวใกล้เก็บเกี่ยวแล้วครับ ใบตั้งเขียวอยู่เลยครับ รวงสุกเรียบร้อยนะครับอีกไม่กี่วันนี้เก็บเกี่ยวแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับว่าปีนี้มีการดูแลแปลงนาข้าวของตัวเองอย่างไรครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อมนูญกลิ่นเย็นครับ
พ่อมนูญกลิ่นเย็นเนาะ
ครับ
แปลงนาข้าวของคุณพ่อเนี่ยนะครับกี่ไร่ครับ
แปลงนี้ประมาณ7 ไร่ครับ
7 ไร่รอบนี้พ่อลงข้าวอะไรครับ
ปทุมธานี1ครับ
ข้าวปทุมธานี 1นะครับ
ครับ
ตอนนี้ข้าวใกล้เก็บเกี่ยวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อีก 3-4 วันก็จะเกี่ยวได้แล้วครับ
อีกแค่ไม่กี่วันนี้เอง
ครับ
นะครับปีนี้พ่อมีการดูแลบำรุงนะครับด้วยอะไรบ้างครับ
ปีนี้หน้านี้ใช้โฟทีเป็นส่วนมากครับ4 ครั้ง ฉีดไป4 ครั้ง
โฟทีฉีดไป4 ครั้ง
ครับ
นะครับแล้วกลุ่มที่ตั้งอยู่นี้ที่เป็นขวดๆเนี่ยพ่อได้ใช้สีอะไรบ้างอย่างไรครับ
ก็ใช้สีนี้ฉีดไป2 ครั้งนะครับ ก่อนเข้าออกตั้งช่วงตั้งท้อง อันนี้ฉีดไป1 ครั้ง แล้วก็อันนี้ฉีดไปครั้งสุดท้าย
ครับ
ครับอะมิโนแบ็ก
นะครับก็คือใช้ทั้ง4ตัวเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วข้าวของพ่อปีนี้มันดูดีกว่าทุกปีอย่างไรครับ
ดีนะครับ ดูดีกว่าทุกปีรวงใหญ่ รวงง้อมกว่าทุกปีนะครับ สังเกตได้ รวงใหญ่ดูแล้วเม็ดเลือดใสดีครับ
คิดว่าผลผลิตน่าจะดีกว่าทุกปีไหมครับ
น่าจะดีกว่าครับ
ในส่วนของต้นทุนนะครับ ใช้มากใช้น้อยอย่างไรครับ
อันนี้ใช้น้อยครับ ปุ๋ยใช้ปุ๋ยน้อยมันก็ได้ใส่ปุ๋ยมาใส่ปุ๋ย2 ครั้งเองครับ ใส่น้อย
ใส่น้อยนี่คือใส่ไปเท่าไหร่ครับ
ใส่ประมาณไปใส่ไปครั้งแล้วครึ่งลูกต่อไร่2 ครั้ง
นะครับ ก็ถือว่าต้นทุนไม่ได้มากเลย
ครับ
แล้วการต้านทานโรคและแมลงเป็นอย่างไรบ้างครับ
ดีนะครับ ไม่มีอะไร ไม่มีหนอนกอ ไม่มีหนอนแมลงมารบกวน
โอเคครับแล้วแบบนี้พ่อจะใช้ต่อไปไหมครับ
ก็ใช้ครับ ต้องใช้ต่อไปครับ แปลงอื่นก็ยังใช้อยู่ครับ
ไม่ใช่มีแค่แปลงนี้แปลงเดียวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
เอาโอเคครับขอให้คุณพ่อได้ผลผลิตที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับและก็ต้นทุนลดแบบนี้ไปตลอดและที่สำคัญครับมีความปลอดภัยในการใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์ 4Tree ด้วยเนาะนะครับแปลงนี้นะครับของคุณพ่ออยู่เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลวังยางครับ อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี
เอาใจช่วยครับขอให้พี่น้องชาวนาจังหวัดสุพรรณบุรีมีผลลัพธ์แบบนี้เหมือนกับคุณพ่อครับวันนี้ผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ